อะไรเอเลี่ยนอะไร
เอเลี่ยนอยู่ในน้ำได้
เหรอเอเลี่ยนอะไรล่ะ
เอเลี่ยนตัวจิ๋วในอยู่ในน้ำได้
เหรอและเอเลี่ยน แอล แอล ล่ะ
อ่าฉันเป็นเอเลี่ยน
ฉันเป็นตัวอะไร แอล แอล เป็นตัวอะไร
ฉันเป็นเอเลี่ยน
ตัวอะไร
ฉันเป็นเอเลี่ยนแล้วดูนะ
เอเลี่ยนตัวยักษ์หรือเปล่า
ไม่ใช่ตัวจิ๋ว
เหรอ
ไม่ใช่ตัวยักษ์
เหรอ เหรออ่ะสู้เข้าไปร้องเพลงกันอ่ะสู้เข้าไป
คือ ว่า
อยากกินหอย
ใหญ่น้อย
กินหอยกัน
กัน
กินกันให้อร่อย
อะไร
มาพวกเรามามามากินหอยกัน
มาด้วยกัน
กินหอยกันกินกันให้อร่อยให้อร่อย
โอ้ย
เย่
เย
เอาใหม่เอาใหม่
หนูหนูกินข้าวแล้วอะไรกินนมนม
อ่ะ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 สู้เข้าไป อยากกินหอยอ่ะ
ไม่ใช่ หนูกินข้าวแล้วอะไรกินนมนม
อ่ะแอลกินทาโร่อ้ำอ้ำอ้ำแปรกินนมนมอึกอึกอึก
นี่
แอลกินทาโร่แปรกินนมนมกินทั้งคู่